สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หลังจากที่สหรัฐนะครับมีการตั้งนะกองกำลังภารกิจนะครับพิทักษ์ปกป้องความรุ่งเรืองนะในทะเลแดงนะครับ แล้วก็มีการนะ จมเรือของฮูตีไปสามลำแล้วก็สังหารนะนักรบฮูตีไปสิบรายนะครับรู้สึกว่าฮูตีก็ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยุติข่าวแปลต่างประเทศนะครับว่าเรืออีกลำถูกโจมตีใกล้ป้อมปราการของฮูตี เรือในเปลวเพลิงภายหลังการโจมตีขีปนาวุธนะครับในทะเลแดง ไม่มียุติต่อภัยคุกคามนะครับของฮูตีในทะเลแดง เรือบรรทุกนะสินค้าอีกลำนะครับถูกโจมตีห่างจากเยเมน มีการระเบิดสามครั้งนะครับได้ถูกรายงานในเรือที่ติดธงของมอลตานะครับ บริษัทความมั่นคงปลอดภัยการเดินเรือของอังกฤษนะครับแอมบรีนะครับได้รายงานว่ามีการโจมตีสดใหม่ต่อเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่ง แอมบรีนะครับได้กล่าวว่าเรือที่ติดธงของมอลตาลำหนึ่งนะครับได้ถูกรายงานว่ามองเห็นการระเบิดสามครั้ง การระเบิดต่างๆนั้นนะครับได้เกิดขึ้นขณะที่เรืออยู่ห่าง สิบห้า ไมล์ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองโมชาของเยเมน นายของเรือลำนั้นนะครับถูกได้ยินเหนือ คลื่นนะครับ วี เอช เอฟ ได้กำลังเรียกเรือรบผสมลำหนึ่งนะครับ บริษัทนั้นนะครับได้เสริมนะเพิ่มเติม แอมบรีนะครับได้กล่าว มันดูเหมือนว่ามีขีปนาวุธสามลูกนะครับได้ถูกยิงนะจาก เขตปกครองเทสนะครับของเยเมนใกล้เรือแห่งหนึ่งนะครับได้ถูกรายงานว่ามองเห็นนะเรือเล็กลำหนึ่งยาวประมาณห้าสิบเมตรและประกอบด้วยไฟสองดวงอยู่ภายในหนึ่งไมล์ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรของที่ตั้งเหตุการณ์ไม่นานนักหลังจากนั้น บรรดากองกำลังทหารของฮูตีนะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่านของเยเมนนะครับได้ก้าวขึ้นสู่บรรดาการโจมตีต่างๆต่อบรรดาเรือที่เชื่อมโยงกับอิสราเอล ฮูตีนะครับกล่าวอ้างว่าการโจมตีต่างๆนั้นในทะเลแดงเป็นการประท้วงต่อต้าน สงครามนะครับของอิสราเอลในกาซา อย่างไรก็ตามนะครับบริษัทความมั่นคงปลอดภัยนะครับทางการเดินเรือของอังกฤษแอมบรีนะครับได้กล่าวอ้างว่าเรือลำนี้นะครับไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับอิสราเอล เรือติดธงชาติมอลตานะครับถูกโจมตีกล่าวโดยแอมบรีบริษัทความมั่นคงปลอดภัยนะครับทางการเดินเรือของอังกฤษว่า มันได้ถูกประเมินเรือที่เฉพาะเจาะจงลำนี้ไม่ได้อยู่ในสังกัดของอิสราเอล แต่บรรดาเรือลำอื่นๆในกลุ่ม ของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนั้นได้ถูกเรียกอิสราเอลตามปกติ และการสังกัดนี้อาจจะเป็น นะครับการเพียงพอสำหรับเรือที่จะตกเป็นเป้าหมาย บรรดาหลายเส้นทางการขนส่งทางเรือนะครับได้พักการดำเนินการต่างๆผ่านทางทะเลแดงท่ามกลางบรรดาการโจมตี ฮูตีนะครับได้ปฏิญาณที่จะต่อเนื่องนะบรรดาการโจมตีต่อไปของพวกเขาจนกว่าอิสราเอลหยุดยั้งสงครามในกาซาฮูตีนะครับยังได้เตือนว่าพวกเขาอาจจะโจมตีบรรดาเรือรบนะครับของสหรัฐถ้ากลุ่มกองกำลังอาสาของพวกเขาเองเนี่ยได้ถูกตกเป็นเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับว่าฮูตียังไปต่อนะถึงแม้ว่าจะถูกจมเรือเล็กนะครับ สามในสี่ลำไปก็มีนักรบของฮูตีนะถูกสังหารไปสิบรายนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมนะยุตินะครับก็ยังนะทำการ เขาเรียกว่าจู่โจมนะบรรดาเรือนะครับที่จะผ่านเข้ามาในทะเลแดง ที่จะมุ่งไปนะอิสราเอลหรือว่าเชื่อมโยงกับอิสราเอลนะครับ ก็ยังมีการนะโจมตีกันต่อไปนะครับก็เกิดการระเบิดสามครั้งนะครับในเรือ ขนส่งสินค้าลำนี้นะครับก็มีการเรียกนะครับ พวกกองเรือผสมอะนะกองกำลังภารกิจนะที่นำโดยสหรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะบริษัทนะที่ ดูแลความมั่นคงปลอดภัยการเดินเรือที่ชื่อว่าแอมบรีนะครับก็เปิดเผยข่าวออกมาให้ทราบนะครับก็ยังคงตึงเครียดต่อไปนะครับผมก็เชื่อว่า ก็น่ายังไม่จบง่ายๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ